สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้นะคะ อาจจะดูแปลกๆว่าแม่เอายามากองไว้ทำไมเยอะแยะนะคะ มี เอ่อ เอฟ ซี บางท่านถามไถ่กันมานะคะว่าเสือเล็กวันๆหนึ่งให้แต่น้ำเกลือหรอ แล้วอย่างอื่นกินไหม แม่ต้องบอกว่าอย่างอื่นกินค่ะนะคะ ยาที่เสือเล็กจะต้องกินทุกวันนะคะ หนึ่งเลยคือแอนตาซินนะคะ แอนตาซินอย่างที่มนุษย์เราทานทานกันนี่แหละค่ะ คุณหมอแนะนำให้เสือเล็กทานแอนตาซินชนิดน้ำนะคะ วันละ อ่า เขาเรียกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ซีซี เนาะ อย่างนี้ใช่หรือเปล่า แม่ก็จำอะไรไม่ค่อยได้ แต่รู้ว่าให้แค่กินในลักษณะแค่นี้นะคะ ประมาณนี้แค่นี้เองนะคะ เช้าเย็นนะคะ ก่อนอาหาร เพื่อเคลือบกระเพาะนะคะ เพื่อเคลือบกระเพาะของเสือเล็กนะคะ คุณหมอแนะนำให้กินแอนตาซินตัวนี้นะคะ หนึ่งก็คือต้องกินตัวนี้ สองนะคะ สิ่งที่เสือเล็กต้องกิน ถ้าเกิดมีแผลในปากเกิดขึ้นก็คือ ยาแก้อักเสบนะคะ ที่เสือเล็กจะต้องกินนะคะ แล้วก็สามที่กินทุกวันเลยนะคะ ก็คือ เอ่อ ยาบำรุงเลือดนะคะ ตัวนี้นะคะ กินทุกวันนะคะ ยาบำรุงเลือดนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีอีกสองตัวที่เพิ่มเข้ามาและต้องกินประจำอะนะคะ นี่คือที่เรารู้จักกันอยู่คือยาก้างปลานะคะ ยาก้างปลา เดี๋ยวบางคนอาจจะ เออ ไหนมันเป็นยังไงยาก้างปลา ตัวนี้เนี่ยหมดแล้วต้องกินนะคะ แม่ขาดไม่ได้เลยนะคะ กินทุกวัน วันละข้อ วันละข้อ เดี๋ยวแม่จะแกะให้ดูนะคะ ขาดไม่ได้เลย ยังไงต้องมีติดไว้นะคะ แม่ต้องให้เสือเล็กกินทุกวันนะคะ ตัวนี้ ถามว่าราคาเท่าไหร่ น่าจะ สามร้อยห้าสิบ หรือ สี่ร้อย อะนะคะ ตัวนี้นี่ต้องกินทุกวันนะคะ เดี๋ยวก็จะหมดละ เดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่นะคะ ตัวนี้กินทุกวันนะคะ นะคะ สามร้อยห้าสิบ ถึง ถึง สี่ร้อย นะคะ คน เอ่อ เขาเรียกว่าบางท่านเนี่ยก็รู้จักเนาะ แล้วก็ซื้อให้ ให้แมวให้หมากินประจำอยู่นะคะ น่าจะรู้ตรงนี้ดีนะคะ อ่างไลก็กินเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นวิตามินนะคะ ก็ต้องให้กินนะคะ มื้อเช้าวันละหนึ่งซีซี หนึ่งครั้งนะคะ ตัวนี้เป็นวิตามินที่ช่วยให้เขา เอ่อ กินข้าวได้ อารมณ์ดี คือวิตามินนะคะ ยาทั้งหมดเนี่ยจะปราศจากการทำลายไตนะคะ เพราะฉะนั้นคุณหมอก็ได้จ่ายยามาแค่นี้ ส่วนยาตัวนี้เนี่ยคุณหมอถ้าเลี่ยงได้ก็คือให้เลี่ยงไปก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหนักจริงๆแม่ก็จะให้กินเรื่องแก้ เอ่อ อาศัย เรื่องแก้ปากอักเสบนะคะ เขาจะได้กินข้าวได้ แต่ที่กินหลักๆเลยประจำเนี่ยตัวนี้ตัดไปนะคะ คือกินประจำเนี่ยค่ะ คือตัวนี้ทั้งหมด นะคะ เนี่ยคือกินประจำหมดต้องไปเอาหมดต้องไปเอาตัวนี้ไปเอาบ่อยสุดนะคะต้องไปเอาเพิ่มนะคะอันนี้ค่ะแม่ก็เลยมาเล่ารายละเอียดให้ เอฟ ซี ทุกท่านฟังนะคะเพราะว่าบางท่านถามมาว่าให้น้ำเกลืออย่างเดียวแล้วจะหายหรอนี่ค่ะแม่จะต้องจ่ายยาอย่างนี้ทุกวันป้อนยาอย่างนี้ทุกวันนะคะมันไม่มีทางหายหรอกแต่ว่าเป็นการยืดอายุให้เขาอยู่กับเราให้นานที่สุดและเป็นการจากไปแบบไม่ทรมานเราเลือกกันแล้วเนาะนะคะขอบคุณ เอฟ ซี นะคะจะได้สร้างความเข้าใจเหมือนๆกันขอบคุณค่ะอาหารเย็นของเด็กๆวันนี้นะคะแม่ก็ต้มไก่นะคะต้มไก่ให้ลูกๆให้เสือเล็กนะคะถามว่าเบื่อไหมไม่รู้ว่าจะตอบยังไงความสุขเนาะความสุขเมื่อเห็นลูกได้กินแม่ก็ยังทำเหมือนเดิมนะคะต้องช้อนฟองออกทุกครั้งเหมือนเดิมแม่ทำยังไงก็เหมือนเดิมนะคะแม่ทำให้น้ำใสๆแม่ทำเหมือนกับเรากินเองอะค่ะเรากินลูกกินก็เหมือนกันนะคะแม่ทำเหมือนเดิมทุกอย่างช้อนฟองออกทุกครั้งนะคะแล้วต้มให้สุกทำเหมือนเดิมเลยค่ะสวัสดีมื้อเย็นนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีมื้อเย็นอีกครั้งค่ะข้าวหอมนั่งตรงนี้ลูกสวัสดีนะคะเดี๋ยวแม่กำลังจะทำข้าวให้ลูกนะคะแม่กำลังจะทำข้าวให้เด็กๆกินนะคะวันนี้ก็ต้มไก่นะคะต้มไก่เยอะทีเดียวแต่ว่าก็คงจะให้ข้าวหอมเลือกก่อนว่าข้าวหอมจะกินอาหารเปียกหรือจะกินต้มไก่นั่งครับลูกนั่งครับต้องให้ข้าวหอมเลือกก่อนนะคะแม่บอกให้ลูกนั่งครับเดี๋ยวดีดนะครับดูก่อนว่าข้าวหอมนั่งครับข้าวหอมจะต้องได้กินก่อนครับข้าวหอมหนูจะกินอันไหนคะลูกหนูกินอันนี้ไหมอย่าแย่งน้องให้น้องกินก่อนอ๋อข้าวหอมกินนิ่นะอ่ะเดี๋ยวแม่ให้เหมือนข้าวหอมนั่งเฉยๆแม่ให้เหมือนข้าวหอมห้ามแย่งน้องอันนี้ของหนูอ่ะอย่าแย่งน้องไม่ได้เลยต้องแย่งน้องเขายังไม่รู้นะคะเราต้องค่อยๆสอนกันไปเป็นดาราหน้ากล้องพ่อแม่มีไก่ต้มด้วยนะลูกน้ำขลุกขลิกหน่อยนึงอ่ะพ่อหอมจะกินไก่ต้มไหมเนี่ยแม่มีไก่ต้มด้วยสองอย่างเนี่ยข้าวหอมชอบอันไหนแม่มีไก่ต้มใช่ไหมแม่วางให้ข้าวหอมตรงนี้อ่ะตรงนี้ วางเอาไว้ให้นะคะ รับทอง รับทองกินไก่ต้มหรือกินอันนี้ลูก เดี๋ยวแม่แกะอันนี้ให้ก่อนนะ แม่ก็ทำเหมือนเดิมทุกสิ่งอย่างนะคะ เอฟ ซี จ๋า อ่ะเขาไม่กินไก่หนูกินไก่ไหมเป๋าเต็มมา ลองกินดูซิเป๋าเต็มกินไก่ไหมคะ ถ้าเป๋าเต็มไม่กินไก่นะแม่จะเอาไปให้ข้างนอกนะคะ เอฟ ซี เห็นเป๋าเต็มไหมคะเป๋าเต็มอยู่ข้างหลังสุดอะค่ะ แม่เอาจานไก่ให้ เอฟ ซี ให้ให้ให้เป๋าเต็มกิน แม่ก็พูดผิดพูดถูกเนาะเหนื่อย เดี๋ยวแม่จะผสมไก่กับปลาอ่ะหนูอันนี้ก็ได้ลูกอ่ะอ่ะกินอันนี้ เป๋าเต็มกินอันนี้เดี๋ยวแม่ผสมไก่กับปลาให้รับทอง เป๋าเต็มกินสิลูก ไปดูว่ารับทองกินไหม อ่างไลท์กับอ่างเปาก็นั่งอยู่ข้างๆนะคะ เออมีฝรั่งแล้วเขาเต็มจอค่ะ โทรศัพท์แม่ทำไงให้จอกว้างๆแม่ก็ยังทำไม่เป็น เพราะวันๆนึงก็ไม่ได้แทบจะไม่ได้จับโทรศัพท์ นอกจากอัดคลิปนะคะ อ่ะลูกอ่ะ มาเร็วรับทองอ่ะแม่ใส่ให้นะคะ หนึ่งสองอึ๊บ อ่า แม่ทำจานบินไปให้รับทอง อ่ะ เอาเต็ม ลองกินดู เห็นกันหรือเปล่าเอ่ย เนี่ยจอเยอะๆ เห็นไหมคะ รับทอง ใครเห็นรับทองมั่ง แม่ก็หมุนไปให้ดูเนาะ รับทองกินข้าวนะคะ อ่ะ กลับมาดูที่ฝรั่ง กับสาวน้อยของแม่ อิ่มแล้ว เดี๋ยวคนนี้คนที่จะเข้าไลน์ต่อไปก็คือพี่อังไลกับพี่อังเปานะคะ เข้าจอ เอฟ ซี คะ อย่าเพิ่งเบื่อแม่ มีการบังคับด้วยนะว่าอย่าเพิ่งเบื่อ แม่นี่ร้ายกาจมากเลยเนาะ บังคับ เอฟ ซี ทุกเรื่องทุกเมื่อเชื่อวัน แม่จะบอกว่าแม่จะทำอะไรนะ กะหรี่ปั๊บขายนะคะ คือเพื่อนเนี่ยทำกะหรี่ปั๊บอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนทำเบเกอรี่นะคะ แล้วก็เธอทำกะหรี่ปั๊บขายอยู่แล้วนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยแม่เห็นว่า เออช่วงโควิดอ่ะ คนก็อยู่บ้านกันเนาะ แล้วก็ อะไรนะ กิมจิอะค่ะ แม่จะต้องรอออเดอร์ ทีนี้เนี่ยแม่ก็เลย อยากจะเพิ่ม เพราะว่ากิมจิบางท่านเนี่ยก็ทานไม่เป็นเนาะ แล้วก็ไม่ชอบทานก็มี แม่ก็เลยอยากจะทำ เอ่อกะหรี่ปั๊บเพิ่มนะคะ กะหรี่ปั๊บตัวเนี้ยขายเพิ่ม ก็ตัวนี้เนี่ยเพื่อนทำอยู่แล้ว แต่ว่าเพื่อนบอกว่าเธอมาหุ้นกันไหม แล้วเธอก็ช่วยฉันปั้น เอ่อ ปั้นกะหรี่ปั๊บ ทอดกะหรี่ปั๊บ แล้วก็เราก็ทำไส้กัน เรามาช่วยกันขาย แม่ก็คิดว่าดีกว่าแม่อยู่เฉยๆนะคะ เอ่อ หุ้นกับเพื่อนดีกว่า แล้วก็ช่วยเพื่อนทำ อย่างน้อยแม่ก็มีรายได้ขึ้นมานะคะ แม่ก็เลยอยากทำตรงนี้ แม่ก็จะขายกะหรี่ปั๊บ อันนี้ดูอันนี้เยอะกว่า แม่ก็ว่าแม่จะขายกะหรี่ปั๊บเพิ่มนะคะ เดี๋ยวแม่จะทำราคาออกมาเลยนะคะ เพราะทุกทีแม่ก็ทำขาย เอ่อ เพื่อนทำขายอยู่แล้วนะคะ และเดี๋ยวก็คือว่าเราหุ้นกันแม่ก็ต้องเข้าไปช่วยเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็หาออเดอร์ด้วยนะคะ กะหรี่ปั๊บที่แม่ทำเนี่ย ตัวละสิบบาทเนาะ เอ่อ ส่งขั้นต่ำเนี่ยสิบตัวนะคะ ขั้นต่ำสิบตัว ค่าส่งนี่ก็จะกี่ตัวก็แล้วแต่นะคะ ค่าส่งก็ห้าสิบบาทเนาะ เพราะว่าราคาพื้นฐานค่าส่งเนาะ จะกี่ตัวก็แล้วแต่ เดี๋ยวแม่จะทำรูปออกมาให้ทุกทุกท่านดูนะคะ ว่ากะหรี่ปั๊บของแม่กับเพื่อนเนี่ยที่ทำออกมาเนี่ยเป็นแบบนี้ รูปภาพทั้งหมดเป็นรูปภาพของแม่กับเพื่อนโดยแท้จริงนะคะ ไม่ได้ไปขโมยรูปภาพของใครมา เพราะว่าเราเพิ่งจะถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็เราก็จะทำกันขายนะคะ ทำขายกะหรี่ปั๊บ แต่ถามว่ากิมจิแม่ยังทำอยู่ไหม กิมจิเนี่ยรายได้คือของแม่คนเดียวแม่ยังทำอยู่นะคะ แต่กะหรี่ปั๊บเนี่ยเหมือนกับรายได้เสริมของแม่ที่จะเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าแม่จะรอรายได้ทางเดียวเนี่ย มันเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะคะ รายได้ทางเดียวจากจากกิมจิเนี่ยมันน้อยมากอะค่ะ แม่พูดตรงๆเพราะว่ากำไรเนาะอย่างที่ทุกๆท่านทุกๆท่านก็น่าจะทราบราคาดีอยู่นะคะ ในเรื่องของกิมจิ และแพ็กเกจแม่ก็ค่อนข้างที่จะแบบใส่ใจเนาะไม่ต้องบอกก่อน เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยต้องทำ ขึ้นมาขายอีกนะคะทำของมาขายอีก อย่าว่าแม่เลยเนาะว่าแม่ช่างขาย แม่มีภาระเนาะ ภาระของแม่แม่ก็ อยากจะทำด้วยตัวเองด้วยนะคะ อย่าว่าแม่อย่าดุแม่นะคะ เอฟ ซี ขาเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยนึงนะคะ แค่ดูคลิปแม่ก็ถือว่าเป็นกำลังใจมากมายแล้วค่ะ แค่นี้แม่ก็ไม่รู้จะตอบแทนพระคุณยังไงแล้วนะคะ แม่ก็ยังจะมาขายของอีก เอ็นดูแม่นะคะ วันนี้เนี่ยแม่ก็ทำข้าวขึ้นมาเดี๋ยวแม่อยากให้เห็นจังเลยของพี่อังเปากับพี่อังไลเห็นไหมคะ ไก่ต้มนะคะ ของเสือเล็ก ก็มาให้อังเปากับอังไลทานด้วย แล้วก็ วันนี้ลองอาหารนะคะ ข้าว นะคะ ข้าวหมา ข้าวสุนัขนะคะ ตัวใหม่ พี่อ้อมเอามาให้นะคะ พี่อ้อมที่เป็นแม่ของหลบฝนนะคะ เอาข้าวมาให้ เอามาให้ลองนะคะ ว่าโอเคไหมกินไหม วันนี้แม่ก็เลยลองเป็นมื้อแรกนะคะ พี่อ้อมแม่ของหลบฝนนะเนาะ เอามาให้ ก็เลยเอามาลองดู นะคะ หอมเชียวพี่อั่งเปานั่งอยู่ข้างหลังสงสัยจะอยากกิน เดี๋ยวนะลูกรอน้องกินตรงนี้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพี่อั่งเปาจะได้กินครับลูก พี่อังไลด้วยครับมาเดี๋ยวแม่เอาตรงนี้ออกก่อน พี่อังไลจะได้กินก่อน พี่อังไลมานั่งตรงนี้ค่ะ มานั่งใกล้ฝรั่งนะคะ ฝรั่งเขาหล่อเราก็ต้องนั่งใกล้เขาค่ะลูก อ่ะ พี่อังไลทำจมูกปึ๊บฟัดปึ๊บฟัด เดี๋ยวฝรั่งแย่งกินอีกเนี่ยค่ะ ฝรั่งแจมทุกอย่างที่มี เดี๋ยวแม่ไปเอาจานพี่อั่งเปาก่อน อ่ะพี่อั่งเปามากินข้าวค่ะ พี่อังไลนั่งกินตรงนี้ พี่อั่งเปาอยู่ตรงนู้นค่ะ จานพี่อั่งเปาคืออันไหนคะ พี่อังพี่อั่งเปาต้องรู้นะคะ มาค่ะลูก อืม นี่คือจานพี่อั่งเปาค่ะลูก หนูต้องรู้ค่ะว่าจานไหนของหนูจานไหนของน้อง ถ้าหนูไม่รู้หนูก็นั่งตรงนั้นไปนะคะ นั่งสมาธิไปเลยค่ะ ไม่ต้องกินนะคะลูก ถ้าหนูยังไม่รู้ว่าจานไหนของหนู หนูก็นั่งนับดาวนับเดือนไปนะคะลูก ค่ะหางไรกินข้าวค่ะลูก อ่าหางไรกินข้าวนะคะ คนดี อ่ะพี่อังเปาไม่นับดาวนับเดือนแล้วเหรอคะ ไม่นับแล้ว อ๋อ รู้แล้วว่าจานใบไหน โอเค คายแล้วค่ะ เริ่มคายแล้วพี่อั่งเปาเริ่มคายข้าว แม่ก็เลยมีเรื่องเล่าให้ เอฟ ซี ฟังแค่นี้แหละค่ะ ว่าแม่จะขายกะหรี่ปั๊บเพิ่มเติมเดี๋ยวแม่จะทำรูปออกมานะคะ แม่อยากขายของแม่อยากทำงาน แม่มีภาระเนาะแม่ก็เลยอยากจะทำตรงนี้ออกมานะคะ กินสิคะลูกกินค่ะ กินค่ะ เดี๋ยวแม่ป้อนนะคะอ่ะ โอ้ตายละ ลมพัดลมพัดปลิวสยิวกิ้ว เดี๋ยวแม่จบที่คลิปนี้ก่อนเนาะ ให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะ เอาไว้ลมพัดหมดเลย แม่ก็ไม่ได้ดูเลยเนาะ ลมพัดหมด แม่ก็เลยแจ้ง เอฟ ซี ให้ทราบนะคะว่าเดี๋ยวกับตัวกะหรี่ปั๊บนี่แม่ทำแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวแม่เอาราคาลงเลยนะคะ ยังไงถ้าสนใจอุดหนุนกันได้เพราะว่าโควิดรอบสามเนี่ย มันจะทำให้พวกเราอยู่บ้านกันมากขึ้น ตัวแม่เองก็จะได้ขายของด้วยอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วค่ะ ไม่ได้เลยโควิดมารอบนี้นะคะ เห็นใครๆก็ว่ารุนแรงมากมายเหลือเกิน สิ่งที่ทำได้ก็น่าจะขนมกับข้าวอยู่บ้านทำไว้ นะคะ เป็นรายได้หลัก เพื่อลูกๆของเรา ขอบคุณนะคะสำหรับการสนับสนุนแม่ ขอบคุณสำหรับการเอ็นดูแม่และเด็กๆบ้าน Cat Hero แม่กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ